สวัสดีครับ ช่องดำน้ายิงปลาโคราชนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมายิงปลาอะไร ไปลุ้นไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็เราก็จะดำสไลด์ไปเรื่อยๆนะครับ มองซ้ายมองขวานะครับ มันหมายนี้มันมีปลาบิ๊กหวายนะครับ กะว่าจะเจอบิ๊กหวายของใหญ่นะครับ แล้วก็จะดำสไลด์สไลด์ไปนะครับ จังหวะนี้ก็ขึ้นมาพักหายใจนะครับ พักหายใจอยู่นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมตัวจะมุดลงไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอ๊ะ อะไรแวบๆ อ่า ปลากายนะครับ ห้อยอยู่กับพวงนะครับ นี่ก็มุดลงไปนะครับ รอบสองนะครับ มาดูกันนะครับ ว่ามุดลงไปรอบสองจะเจอไม่เจอครับ ไปแล้วครับ มองซ้ายมองขวานะครับ ปุ๊บ เอ้ย ชะโดมาแล้ว อีเต็มเต็มนะครับ อีไม่รอดครับ พันเรียบร้อยครับ ดึงไม่ออก นี่ แล้วเราตัดคลิปมาตอนที่เอาปลาออกได้แล้วนะครับ นี่ครับไซส์สวยๆเลย อืม เต็มกราฟครับ สวยมากตัวนี้